มีน้ำใจคอยให้คอยเติม และส่งเสริมความดี เป็นมิตรแท้อยู่ในสังคม ที่ช่วยเหลือผู้ที่ตน หวังตอบแทนพระคุณ เปรียบดังดวงใจ รักษาไว้ให้ดี เป็นสิ่งที่ใครๆใครได้มี ทำความดีไม่หวังผลตอบแทน เดินตามรอยพ่อสานต่อที่พ่อทำ คนไทยด้วยกันไม่ควรทิ้งใคร ปิดทองหลังพระฉันจะทำเพื่อประเทศไทย ให้สมดังใจ เป็นคนดีของแผ่นดิน
ไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่อยู่ค้ำฟ้า ไม่ใช่ผู้กล้าที่ท้าทาย แต่ทำความดีไม่เคยหน่าย แม้ชีพวายชนคนรุ่นหลังกล่าวนามด็อกไรเดอร์อุทัยธานี สวัสดีครับกับผมนายอภิชาติเจริญไทยประธานกลุ่มด็อกไรเดอร์อุทัยธานี ประธานกลุ่มการทุนซ่อมบำรุงแชร์อุทัยธานี พร้อมกับผมในการสิรินาถ บางพูน
ครับผมร้อยตำรวจเอกวุฒิชัยโพธิชัยครับผม
ครับผมสุริยนต์ครับ Dog Rider ห้าสิบสองครับ
ครับผมด็อกสี่สิบเก้าร้อยตำรวจเอกมานะสินทีวงศ์ครับ
ครับผมร้อยตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์โพไลครับด็อกสี่แปดครับ
ครับผมปิงปองครับด็อกห้าหนึ่งครับผม
ผม ด็อก วี ไอ พี ครับพานุวัฒน์เจริญหินทองครับ
ครับวันนี้ได้นำพาสมาชิกมาส่งมอบโครงการฝากรักฝากโลงไว้วัดแด่ผู้ยากไร้ทุนทรัพย์หลัก จาก วัดพุทธไทยสวรรค์โดยพระ วชิรญาณอภิโชติธรรมวโรนะครับตำบล อำเภอเมืองตำบลสำเภาล่มจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้เรามามอบสิบวัด วัดละห้าใบจำนวน ห้าสิบใบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น การระดมทุนทรัพย์ เกิดจากทุนทรัพย์หลักวัดพุทธไทยสวรรค์แล้วก็เพื่อนสมาชิกหรือ เครือข่ายที่มีความประสงค์ต้องการทำบุญผ่านด็อกไรเดอร์สำหรับเดือนนี้ยอด หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ส่งมอบให้ผู้จัดการโรงนำจัดหาโรงในเดือนต่อไปและทั้งนี้ที่มาที่ไป ที่มาเกิดกำหนดการวันนี้มาส่งมอบที่ตำบลสว่างตำบลสว่างเพราะว่าเราได้รับการประสานจากผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่รัฐวิทย์เนินพับแล้วก็ท่านยิ่งอันนี้ก็ท่านนายกสมคิด บุญชื่นนะครับนายกเทศมนตรีตำบลสว่างอารมณ์ให้เกียรติมาให้การต้อนรับแล้วก็มาให้กำหนดการนะครับก็ขอกราบ เชิญท่าน นายกหรือท่านผู้ใหญ่ขอท่านกล่าวขอบคุณ เพื่อนสมาชิกและก็ สมาชิกเครือข่ายเรานะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ทีมงานด็อกไรเดอร์อุทัยธานีนะครับที่ มอบเงินสดเป็นตัวแทน วันนี้นะครับเพื่อให้กับวัดสว่างอารมณ์นะครับก็ กับผู้ที่ยากไร้ที่ขาดโลงศพ ครับผมก็ขอบคุณ เป็นอย่างมากนะครับ ผมคิดว่าโลงศพเนี่ยจะให้ทั้งสิบวัดนะครับแล้วก็โลงศพก็ขอขอบคุณนะครับครับ
ท่านผู้ใหญ่กล่าวอย่างไรครับ
ครับ ก็ผมก็ รู้จักกับพี่ มานานแล้วแต่ผมก็ ไม่เคยไปหาแกสักทีนะครับ วันนั้นแกไลน์มาหาผมว่ามีวัดต้องการโลงครับ ก็เป็นโครงการที่ดีๆนะครับ ที่ฝากรักฝากโลงนะครับ ไว้กับวัดให้กับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสนะครับ ก็คือมันหาโครงการดีๆแบบนี้ น้อยนะครับ ส่วนมากผมก็เพิ่งเคย รู้ครับเพื่อนผมแกก็อยู่ในกลุ่มนี้ทักผมมาว่าอ้าวเอ็งอยู่กลุ่มนี้ด้วยเหรอก็ผมก็ยังงงครับ ก็คือก็ขอขอบคุณ ท่านเจ้าวาดนะครับ วัดพระวชิรญาณนะครับ เจ้าวาดวัดนะครับ ก็ขอขอบคุณ กลุ่มหมาล่าบุญครับ Dog Rider นะครับ ก็คือถ้าแปลจริงๆคือหมาสีเทพครับ ผมก็ดู Google ครับ ก็ ก็ขอขอบคุณจากใจครับ ก็ขอขอบคุณแทนวัดสว่างอารมณ์และวัดต่างๆใน ตำบลสว่างและตำบลหนองหลวงครับ ทั้งสิบวัดนะครับคุณนายกครับและนะครับพี่ครับ ทุกท่านนะครับ พี่ๆทุกคนครับ ขอขอบคุณอย่างสูงครับผมครับผมครับ
ครับสำหรับเรื่องโลงศพเป็น สิ่งของจำเป็นในปัจจุบันเป็นเป็นปัจจัยสี่ไปแล้วนะครับซึ่งทุกวัดควรจะต้องมีติดไว้เพราะว่า ความจำเป็น ในสังคมปัจจุบันนี้เรามีไม่ใช่เป็นภาระนะครับมีสังคมผู้สูงอายุนะครับเป็นฐานพีระมิดซึ่งเราคนวัยทำงานบางครั้งลูกเต้าทำงานอยู่ต่างจังหวัดไม่อยู่ผู้เสียชีวิตเป็นผู้สูงวัย หาจัดหาโลง ลำบากยากนะครับเราเลยมาฝากไว้ตามวัดนะครับแล้วก็พอชาวบ้านหรือผู้ยากไร้มารับโลงไปถวายเงินกับวัดวัดก็นำเงินนั้นไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็เท่ากับว่าพวกเราทำบุญได้ส่งต่อนะครับก็ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ตอนนี้วัดแต่ละวัดมีปัญหาในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟนะครับในส่วนโลงศพนี่เราช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับถ้าเขาทำบุญกับวัด ผมอนุญาตและอนุมัติให้ทางวัดนำเงินส่วนนั้นไป จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟเป็น เป็นรายได้ของวัดไปนะครับพวกเราด็อกไรเดอร์ตั้งใจทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเดินตามรอยพ่อสานต่อที่พ่อหลวงทรงทำและตรัสไว้รักในหลวงห่วงลูกหลาน นะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ
ครับครับครับ เดี๋ยวให้นายกผู้จับผมมอบมอบให้ครับ แล้วผมครับผมให้พ่อรวยครับให้ทุกคนรวยๆครับให้ได้ฮาร์เลย์คนละสิบคันครับ ใหญ่
พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ครับผมครับครับ
หมดเมื่อไหร่ก็บอกนะครับ
โอ้
อย่าหมดก่อน
แหมยังไม่ทันได้หมด เพราะเราทำ
ต้องเป็น